ความเจ็บปวดในน้องแมวมาฝากนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเจ้านายของเราเนี่ยเจ็บปวดอยู่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ กับหมอเล็กในช่อง Vet and Pet Story ค่ะ เป็นช่องที่จะให้สาระดีๆเกี่ยวกับการดูแลน้องหมาน้องแมวให้มีสุขภาพแข็งแรง ใครที่เข้ามาแล้วยังไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้หมอมี topic ดีๆเกี่ยวกับเรื่องความเจ็บปวดในน้องแมวมาฝากนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเจ้านายของเราเนี่ยเจ็บปวดอยู่นะคะ ก็วันนี้มีวิธีการสังเกตง่ายๆนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นการประเมินความเจ็บปวดนะ โดยจะมีตัวชี้วัดทั้งหมด 5 อย่างด้วยกันนะคะ โดยคะแนนเนี่ยจะมีคะแนนอยู่ 3 แบบด้วยกัน ก็คือคะแนน 0 1 แล้วก็ 2 นะคะ ตัวชี้วัดตัวที่ 1 นะคะ ก็คือดูลักษณะหัวนะคะ ในน้องแมวปกติเนี่ยหัวก็จะตั้งตรงนะ เชิดตรงนะ แล้วก็ หัวก็จะอยู่สูงกว่าต้นคอนะคะ มองไปข้างหน้าหรือซ้ายขวาได้อย่างชัดเจนนั่นเองเนาะ อันนี้คะแนนที่ได้เนี่ยก็จะเป็นคะแนน0นะคะ ถ้าสมมติว่าเขามีความเจ็บปวดเกิดขึ้น เขาก็จะลดนะ ลดระดับของตัวหัวของเขาลงมา อาจจะอยู่ในระดับของต้นคอ นี่คือคะแนน1นะ ถ้าเป็นคะแนน2 เขามีความเจ็บปวดมาก เขาก็จะแบบก้มหน้าลงเลยนะคะ ตัวชี้วัดที่2นะคะ ก็คือลักษณะของหูนั่นเองนะคะ ถ้าแมวปกติก็คือหูจะตั้งตรง แต่ถ้าเกิดว่าเขามีความเจ็บปวดนะ หูก็จะแบบเขาก็จะแบบว่าเบนเอียงลงด้านข้างนิดนึงนะคะ ถ้าตัวไหนที่แบบเจ็บปวดมากๆ คะแนนอันดับ2เลยเนี่ย ก็จะแบบหูก็จะแบนราบติดกับแบบหัวไปเลย อันนี้คือเจ็บปวดมาก ตัวชี้วัดที่3ก็คือลูกตานะ โดยปกติแมวที่ปกติดีตาก็จะเบิกโพลงกลมโตนะคะ ถ้าตาเริ่มหรี่ลงในคะแนนอันดับ1ก็คือเริ่มเจ็บปวดเล็กน้อย ก็คือหรี่ลงเล็กน้อย ถ้าหรี่ลงมากกว่า 50% นั่นหมายความว่ามีความเจ็บปวดมาก บางตัวเนี่ยเจ็บปวดมากๆก็จะแบบหลับตาปีเลยนะ คือน้องคือปวดมากเลยนะคะ ตัวชี้วัดที่4ก็คือหนวดนะคะ หนวดโดยปกติของน้องแมวเนี่ยจะยาวโค้งลงด้านล่างนะคะ ถ้ามีความเจ็บปวดในอันดับที่ระดับ1คะแนนที่1ก็จะแบบ เหมือนมีความตึงตัวของหนวดนะ อยู่ในแบบ แนวระนาบนะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเจ็บปวดมากคะแนนอันดับ2แล้วก็จะแบบโค้งขึ้นด้านบนเลย นี่คือเจ็บปวดมากนะคะ ต่อมาตัวชี้วัดอันสุดท้ายนะคะ คือตัวชี้วัดที่5นะคะ เป็นกล้ามเนื้อที่ริมฝีปากนะคะ โดยปกติก็จะเป็นริมฝีปากปกติมีความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อเนาะ ถ้าคะแนนอันดับ1เริ่มมีความเจ็บปวด เขาก็จะแบบมีความเกร็งตัวของริมฝีปากนะ แล้วก็คะแนนอันดับ2นี่ก็คือ กล้ามเนื้อเกร็งมากนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นลักษณะเหมือนดูเม้มปากลงไปเลยนะคะ อันนี้คือมีความเจ็บปวดมากเนาะ วิธีการประเมินนะคะ หลังจากที่เราดูทั้งหมดเนี่ย5อย่างด้วยกันเนาะแล้วเราก็ให้คะแนนในแต่ละตัวชี้วัดไปนะคะ คะแนนทั้งหมดมันก็จะเต็ม10ใช่ไหม ถ้าน้องแมวตัวไหนเนี่ยได้คะแนนตั้งแต่4คะแนนขึ้นไปนั่นแสดงว่าน้องมีความเจ็บปวดแล้วนะคะ ก็จะต้องพาไปพบคุณหมอนะ เพื่อให้วินิจฉัยแล้วก็ตรวจเพิ่มเติมว่าน้องควรจะได้ยาลดปวดหรือว่ารักษากับอาการปวดที่เกิดขึ้นหรือเปล่าเนาะอันนี้ก็เป็นวิธีการสังเกตง่ายๆนะคะ ที่อยากจะให้ทุกคนลองไปปรับใช้นะคะ กับเด็กๆที่บ้านดูนะคะ ถ้าเกิดว่าได้ผลยังไงก็อย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ วันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ